โอเคนะครับผม เมื่อกี้เรา connect base ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาในส่วนของโชว์ข้อมูลให้ได้นะครับ
ไม่ใส่ใจนัก
อ่านะครับ เราจะมาโชว์ข้อมูลนะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้คุณหา table มาก่อน เดี๋ยว table มา table อยู่ไหน table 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 อยู่ไหน table เพื่อนบอกว่าให้ติ๊กตรงนี้ใช่ไหม ไม่ตายแล้วพลาดแล้ว แล้วก็ใส่ตัวที่ A เจอแล้วปั๊บนะครับ add table มาแล้วนะครับ ตั้งชื่อ table เอ่อ table นิดนึง ตั้งชื่อ table table นะครับว่า อ่า อะไรนะ ดี จี วี show นะครับ Data Grid ผมติด Data Grid มา เป็นภาษา C Sharp ใช้ทุกวันทุกวัน วันนี้กลับไปก็เจอมันอีกแล้ว เบื่อไหม ใครเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเขียนโชว์กันนะครับ ก็กลับมาที่โค้ดตัวเดิมเรานะครับ กลับมาที่โค้ดตัวเดิมของเรา กลับมาที่โค้ดตัวเดิมนะครับ ขั้นแรก แป๊บหนึ่งนะ ขั้นแรกทำไงเอ่ย ประกาศ Object ของตัวนี้มาก่อนนะครับ
จอนี่แม่งลงไปไกล มันบังทั้ง
นี่นะครับ ประกาศ Object อันเดิมนะครับ แทรกตรงระหว่าง Connect นะครับ
ละเว้นเหมือนกันละเว้น
แทรกตรงระหว่าง Connect กับ Money นะครับ มันจะเกิด Error ตัวนี้อยู่นะ นี่นะครับ แทรกสองบรรทัดนี้เข้าไปก่อนนะครับ เป็นตัวเก็บ table เอ่อเป็นตัวเก็บข้อมูลก่อนนะครับ
Default table
default table เอ่อ model นะครับ
เอาไว้ข้างบน
แทรกสองบรรทัดนี้ก่อนนะครับ
ก่อนค่ะ add มันใช่ไหมอาจารย์
นะใช่ มัน error อยู่แล้วก็ add มันเข้ามา
Import javaswing
ใช่ ตัวนี้แหละ ปั๊บหายแล้วนะครับ เรียบร้อย ใครเสร็จแล้วนะครับ เสร็จยังเอ่ย
โอเค
เสร็จยัง เสร็จยัง
หนูก็วาง
ให้ก็วางนะครับ ให้ก็วางนะ แป๊บหนึ่งนะ ใครเสร็จแล้ว ให้พิมพ์ต่อนะครับ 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 อ่า เป็น table ตัวนี้นะครับ data grid view mode โทษทีนะครับ
ไม่ทำไมไม่ไปเอา
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าได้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  อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ต่อนะครับบรรทัดต่อมาก็เขียนเลยว่า table mode เท่ากับ default table model เท่ากับ data grid นะครับ show get model เราจะโชว์ข้อมูลออกมาใน data grid ให้ได้นะครับ เพื่อจะพิสูจน์ว่าเรา connect database ได้จริง ๆ นะครับผม อ่า ใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วนะครับ ก็เขียนต่อได้เลย ว่า
อะไร
ต่อเขียนต่อตรงนี้เลยนะครับ โดยบังโอเคเราออกก่อนนะครับ เอาบังโอเคตรงนี้เราออกก่อนนะครับ
เออต้องคลิกแนะนำให้หมดลูกต้องคลิก
ก็เขียนเขียนต่อมาเลยนะครับว่า string S Q L เท่ากับ select from student research นะครับ resource set คือประกาศ D S นะครับ หรือ data set นั่นเอง เหมือน C sharp ที่มันนะครับ และ index เราเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ แล้ว R S ของเราให้ for loop ก็คือให้ while ไปจนถึงมันหมดเลย มันหมดใน database นะครับ ให้ดึงออกมา เสร็จแล้วปุ๊บเอาค่าที่เราดึงออกได้นะครับ get string id เนี่ย id จะเป็น id จะเป็นชื่อ field มันนะครับ field มันชื่อว่า id ใช่ไหมครับ field sex field name แล้วก็เอาค่าที่ได้นะครับ มาใส่ไว้ตรงนี้
Select star
นะครับ ซึ่งตัวนี้มัน error อยู่ใช่ไหมครับ สีเหลืองๆเนี่ยแล้วก็ติ๊กมันนะครับ แล้วก็ import java S Q L ตรงนี้มานะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละครับ ก็โชว์ข้อมูลได้แล้ว นี่นะครับก็คือคุณประกาศการใช้ S Q L select star from เห็นไหมครับ S Q L เสร็จแล้วปุ๊บเอา C เนี่ย C คือตัว connect ใช่ไหมครับ เอาตัวที่เรา connect นะครับ มา dot execute เพื่อที่จะสั่งให้ S Q L ที่เราเขียนทำงาน เมื่อทำงานได้อะไรปุ๊บ มันจะส่งค่า R S ก็คือค่าเหมือน dataset ออกมา เอาค่า dataset นะครับ มาทำการ for loop แล้วดึงสิ่งที่อยู่ใน field table ออกมา เก็บไว้ในเก็บไว้ในตัวแปร แล้วก็เอาตัวแปรที่ได้มาเก็บไว้ใน database แถวที่มันก็ for loop แถวที่แถวที่ไปเรื่อยๆ คือมัน for loop ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ดึงออกมา คอลัมน์ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แถวที่ไปเรื่อยๆ คอลัมน์ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ว่ากันไปนะครับ แค่นี้เอง นี่คือโชว์ได้ อันนี้คือในส่วนของอ่าโชว์ได้แล้วนะครับ ใครเสร็จแล้วลอง run ดูนะครับ ว่าโชว์ออกมาได้จริงไหม โชว์ข้อมูลออกมาใน table ได้จริงไหม ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม นะครับได้ไหม เริ่มไหม
ได้แล้ว
ได้ไหมได้แล้วตัวเลขได้แล้ว
สองอัน
อ่ะเรียบร้อยอันนี้เก่าโอเคอันนี้ทันเนาะสบายไปไม่ต้องทำเพิ่ม
เก่า รออันใหม่ไง
รออันใหม่นะครับอันใหม่ก็จะทำการเพิ่มข้อมูล สามอย่างให้มัน
ไหนคือโมเดล นี่ครับ
แต่เพิ่มข้อมูลสังเกตไหมเราเขียนทุกอย่าง connect ไว้นี่นี้หมดแล้วอ่ะมันจะไม่มันจะไม่ work แต่ผมผมพาคุณเขียนมั่วๆก่อนนะอันนี้คือเขียนมั่วๆนะผมยังไม่ได้พาคุณบีบคุณเบิบอะไรเลยก็มั่วไปกับพวกคุณนี่แหละ
เร็วเลย
นะครับแต่จริงเวลาเราเขียนจริงมันจะประยุกต์ได้นะครับบีบออกมาเป็นคลาสบีบออกมาเป็น method บีบออกมาเป็นฟังก์ชัน นะครับ
ดูครับ
นะครับ ถ้าคุณไปดูในส่วนของอะไรนะในส่วนของ Java Thailand นะครับที่เขาสอนก็จะสอนออกมาเป็น
บังไม่เห็นนะ
สร้าง
จอทั้งสองบังกัน
มัน method สร้างคลาสมาก่อนเลยแล้ว connect เอาทีหลังเนี่ยซึ่งผมมองว่าพวกเรายังไม่ค่อยมีพื้นเรื่องพวกนี้ก็จะยุ่งนิดนึงทำมันทำได้นะครับประยุกต์ได้ นะครับ
เนี่ยรู้
เรียกของ
แต่ผมจะให้คุณมั่วๆก่อนเพราะว่าตามสไตล์ของโปรแกรมมั่วก็มั่ว
รู้ใจเขาดีใจ ถ้ามันบังไปไป
นะครับมันจะเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้
ตามไปที่
<laughs> อ่ะเสร็จยัง
ครับ
อ่ะนะครับใครเสร็จแล้วจะรันได้อย่างนี้นะครับดูนะ
บ้านมาได้
แป๊บนึงนี่ครับจะรันได้อย่างนี้นะเห็นไหมมีข้อมูลใน database ออกมาแล้วหนึ่ง
ได้
สองแต่ตอนนี้เราจะลบพวกนี้ทิ้งได้ยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่น Angry Bird รอนะ ที่พวกนี้
ดูโชคให้คีเบิร์ดรอแหละ
รอ
นี่
ไอ้สมมติชอบมันไม่มองเหรอมันมองคนข้างๆนะมันไม่มองกันนะมันมองไม่เห็นตายแล้ว
มันมองไม่เห็นเลยนะ
นี่ผมชอบที่นี่อย่างนึงคือมีมอนิเตอร์ให้ผมเล่นที่ศรีธนามผมสอนเนี่ยผมใช้ไบบอร์ดเพียวๆไปเขียนโปรแกรม เนี่ยเขียนโค้ด
แต่ทำไมหน้าจอมันเอียงๆหรือเปล่า
อาจารย์ก็ดูในโน้ตบุ๊กจารย์แล้วก็เขียนทีหลัง
เปล่าไม่มีไม่มีโค้ดในโน้ตบุ๊กครับ
รุ่นสด
รุ่นสดตลอดเลย
อาจารย์อาจารย์จำโค้ดไม่ได้เหรอ
แล้วคิดอะไรได้ก็เขียนมันเป็นแลบแห้งเขาเรียกว่าเป็นแลบแห้งเราเขียนมาเยอะนะไม่ได้ก่อน
ไม่แต่จำไม่ได้ว่าโค้ดมันคืออะไร
โค้ดคืออะไร
เวลาอาจารย์สอนค่ะ
สอนใคร
สีธนา
สอน วี บี หกไง
อ๋
เออไม่ได้สอน
อ
Java ไม่ได้สอนเนี่ย
เฮ้ยทีวีหก
เขาเขา
วีหก
เขาให้ผมสอน วี บี หก
ม่วน
ทีวีหก โคตรที่เก่ง
เจอผมเข้าไปครับ
เนี่ย
เป็นดุนเป็นดุนเลยอ่ะ
โรงเรียนโปรแกรมนี่มั่วชิบหาย
ดูโชคพี่ไปแจกวีวีหกไปดูโชคเนี่ย
เพราะว่า
โอเคไหมครับได้ยังใครได้แล้วรันดูนะครับ ไปพร้อมๆกันนะค่อยๆไป
โชคมาเวลน่ะผมนะ เออ
รีพอร์ตเข้าไปบอลที่ตรงโชค ไอ้
วันนี้จะได้อย่างนอกมันมีอาร์
ไฟ รีพอร์ตเขาไฟ
พี จี Maker มาให้ผมลองเล่น ไม่เล่นแล้วยูยูนิฟอร์มเนี่ยต้องลง
ได้
Windows ใหม่ถึงจะเล่นได้ละไม่เล่นละ
แต่ข้อดีนะข้อดีในการ
แต่จะโชว์ซะหน่อย ให้โปรแกรมเมอร์เขาเห็นดูซิว่าโปรแกรมเมอร์เขาทำอะไรกัน
หลาย โชคนะโชคโชคดีนะแล้วเขาไม่ได้เราแบบจะจะจะมาทางนี้
นะครับ ว่าเลย อ่านะครับวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอวิดีโอต่อไปนะครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
วางมันก่อนเดี๋ยวมันจะเกิน
ดูตรงไหน
อ่ะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Indy ดับเบิล BanbanSoft โดยโปรแกรมมั่วนะครับผม วันนี้ก็เจอกันที่หาปลาอีกแล้วนะครับผมทุกๆวันอังคารนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาติดต่อ database เริ่มใหม่นะครับผม ต่อ database กันนะครับ ครั้งก่อนแล้วก็ โอเค เรียบร้อย
แม่งชีวิตโคตรเศร้าอ่ะเฮ้ย
ชีวิตใครชีวิตใคร อ่าพร้อมยังพร้อมยัง ทุกคนนะครับ เช็ค database ตัวเองมีแบบนี้แล้วหรือยัง มี database ชื่อ student แล้วหรือยังครับ ทุกคนมีแล้วยัง
เยอะนะ
ซึ่งใน database student จะมีจะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า ไอ ดี มีขีดข้างล่างนะครับ ขีดข้างล่างหมายความว่าเป็นคีย์หลัก
เอาย้าย
นะครับ เป็นตัวนี้เป็น auto ยัง auto หมายความว่าเราไม่ต้องกรอกข้อมูลมันจะ run ไปไปอัตโนมัติ
ไหนวะ
มีเซ็กยังนะครับ ใครมีเซ็กยัง
เนี่ย
เฮ้ย อย่าคิดว่าเพศใครมีเพศยัง แล้วก็ name นะครับ คือชื่อนะครับ แล้วก็ใคร browse ใครกดไปที่ browse นะครับ กดไปที่ browse นะ
รูท
ถ้าใครกรอกข้อมูลนะครับ
เข้าเว็บที่คิงตั้งขึ้นแล้ว
มันจะใส่อย่างนี้ไว้ ถ้าใครยังไม่กรอกข้อมูลนะครับ ให้มาที่ insert นะ insert แล้วคุณก็ทำการกรอกข้อมูลลงไปซะนะครับ insert คุณก็กรอกข้อมูลลงไปตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ตรง ไอ ดี เนี่ยไม่ต้องกรอกเพราะว่ามันเป็น auto run มันจะ run ให้เราปกติอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ถ้าเราเตรียมข้อมูลได้นะครับ ขั้นแรกในการติดต่อ Database อ่ะโทษที ในการติดต่อ Database มันจะมีอยู่หก เจ็ดอย่างคือหนึ่งเลยเหมือน C Sharp ครับ ขั้นแรก connect connect ให้ผ่าน สองโชว์ให้ได้ สามค้นหาให้เจอเอาโทษทีสามเพิ่ม ถูกไหมครับ เพิ่มได้แล้วปุ๊บก็ต้องค้นหา ค้นหาได้ปุ๊บก็แก้ไขกับลบเพียงแค่นี้เอง เหมือน C Sharp เลย แล้วคุณเอาไอ้หลักการพวกเนี้ยไปประยุกต์ทำเป็นระบบ พร้อมกับ tool
อ๋อ
tool ที่คุณไปหามาเนี่ย มาเขียนติดต่อ database ซะ
จะได้เกียร์
ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลที่ database ต้องการก็จะมีอะไร มีตัวเลขนะครับมี
ไม่ชอบปี ปีของ
true กับ false มีข้อความแค่นั้นเอง
ไม่ชอบไปเกียร์
แล้วก็มีอ่า image ที่เป็นรูป
อะไรอะไร ไม่ชอบไปเกียร์
แค่นั้นเองครับ
ฮากำลังอ่านเล่มแรกอยู่
เล่มแรกอะเล่ม
อ่ะ
ยังยังยังไม่ลึกซึ้งอะ
ต่อนะครับ
เล่มแรกนั่นแหละเล่มแรกนั่นแหละ
อย่างเกิด ยังบอกค่อยลึกซึ้งเลย
ที่มันเป็นเมียของไอ้เนี่ยเมียของอาจารย์
ตอนนี้มีคนจ้างผมเขียนระบบสต็อก ผมยังคิดว่าจะเอา C Sharp หรือ Java เลย
อันนี้ฮะ
นะครับ ใครสนใจบอกนะ
ใครเมียใคร
เรียนใหม่เตอ
ปีนี่ตัวอ๋อ
สต็อกอะไรครับ ระบบสต็อกมีใครสนใจจะทำไหม
พี่เขาเขายังห้ามใช่เหรอ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนคุมงาน
อาจารย์
ผมผมน่าจะให้พวกคุณใช้ถ้าพวกคุณทำ
อย่างพระเอกเกียรติสัตว์
ไม่เมีย
ได้พวกคุณใช้เฮ้ยได้ได้ตังค์นะ
แฟนเก่าเยอะ
เขามาจ้างผมทำงานนะบอกไว้ก่อนนะ
เพื่อน
เขาแบบ
เลิกกันตั้งแต่ตอน
รุ่นอ่าเขาจบแม่โจ้ แล้วตอนนี้เขาเปิดบริษัทที่กรุงเทพเขา
อาจารย์โดนตาแข่ง
import เขา import อะไรนะตัวสวิตช์หรือตัวอะไรของจีนนี่แหละมาขายในเมืองไทย
ตอนนี้คิงก่อน อ๋อ
เขาแต่เนี่ยเขาไม่มีระบบพอดีคืนนั้นแฟนมาผมไม่รู้จะทำผมเลยนั่งเล่นเอ็มทุกทีผมจะไม่เล่นเอ็ม
อ๋อเออเออเก็ตเก็ตเก็ต อันนี้ อันนี้ฮาดูห้องปีมาก่อน
ก็เลยเข้าไปเอ็ม มันเจอมันทักเลย
เขายิ้มเขายิ้ม
ก็เลยหาตัวช่วยก็คือผมนั่นแหละเพราะผมเคยทำให้มันจบแม่โจ้มาแล้ว
ที่ดูเขายิ้ม อันนี้แฮนนี่มาดูอยู่ไอเดีย
แล้วตอนนั้นยังไม่ได้เป็นอาจารย์ไง
หน้าเหมือนด้วยฮะ
มาถึงปุ๊บก็จ้างเลยครับสามพันใช้เวลาสองสามวันก็ได้ตังค์ให้เงินสามพันนะครับแป๊บเดียวแกะแกะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ฮาไปก้มจ้องไหนเคนนะตั้งแต่สองปี
แต่โปรแกรมนั้นน่ะโปรแกรมที่ทำให้มันสามพันนั่นน่ะคือมันเอาไปขายมันมันขายให้กับอบตมันได้ตั้งสามหมื่นกว่าบาท
หน้าเหมือนคนที่อย่างนั้นนี่เลยนะ
แล้วเราก็ได้สามพัน
ไอ้ที่อะไรเนี่ยวะ
ไม่พูดเลยคือเขาเรียกว่า connection มันต่างกันเขาอาจจะมีหัวมีอะไรอยู่ตรงนั้นไง
แล้วแบบเหี้ย เหี้ยแบบ
ไม่หรอ
เขาก็ขายแล้วเขาก็กินกันอย่างเงี้ยเขาก็ได้ตังค์แล้วแต่เราเป็นคนทำเราก็ได้แค่นั้นสามพันนี่คือข้อเสียของโปรแกรมเมอร์นะ
เด็กอ่ะ นาน นานแม่
เฮ้ย
โปรแกรมเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่เซลล์คือมันจะขายไม่เป็น
แต่แล้ว ดีแม่น
เข้าใจก่อนมันทำอย่างเดียวอย่างผมเนี่ยทำอย่างเดียวแต่ขายไม่เป็นเราเป็นตัวสินค้าแล้วไอ้แต่คนที่เป็นผู้บริหารจริงๆเป็นเจ้าของจริงคือจะเป็นคนที่ขายเป็น
ทำอย่างเดียว อ้อย
เข้าใจก่อน เวลาเหมือนเวลาคุณจะตั้งทำบริษัทนะครับควรจะมีใครสักคนหนึ่งที่ขายเป็นพวกเองก็มีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาทำไปแต่คนที่ขายเป็นน่ะจะมีอำนาจมาก
จาน วี เอ็ม แวร์ แปด
ภาษาอะไร
วี เอ็ม แปด
แน่นอน
ไม่เคยลองอ่ะเป็นยังไง
ไม่รู้ผมเพิ่งโหลด
เหรอแล้วเดี๋ยวผมเอาไปลอง
เอาไหม
โอเคนะครับทุกคน new project นะต่อต่อเราจะไม่เสร็จ
จานเอาไหม
เลือกเป็น Java Application นะครับ
คนจีนเนาะ
เพื่อที่เราจะทำหน้า main อะไรเองนะครับ
มาเลเซีย
ที่รักกด next เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโปรเจกต์นี้ทำล็อกอินด้วยตั้งเลยว่า student
เอาเลย
ระบบนักเรียนนะครับ student นะครับ บาวที่เก็บก่อนผมเอาเก็บไว้ไหนดี desktop เอาละมึงแป๊บหนึ่ง ทำไมสร้างไม่ได้
วันนี้วันที่
ทุกคนสร้างสร้างอะไรของแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับที่เก็บนะ ผมขอสร้างไว้ที่ตรงนี้นะ student ผมไว้ที่ desktop
อืม ไม่บอกบอกแม่ไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ปีใหม่แล้วเนาะ เร็วมากเลยว่ะ
ปีใหม่แล้ว
เออ
อืม
ปีนี้
วันพ่อให้อะไรพ่อไหมเนี่ย
ไม่ได้ให้ครับ
หรือว่าขอตังค์อย่างเดียว
หน้าอุ้ย
ทำการ์ด ซื้อรองเท้าให้
ใครเสร็จแล้ว finish นะครับ
หน้าอุ้ย
ผมให้ครับให้พ่อปลุกเมื่อเช้า
ให้พ่อผูกเลยนะให้พ่อผูกเมื่อเช้าสุดยอดมากเลยว่ะ
แต่จำละ
เออ
ไม่
รุ่นรุ่นผู้คนขนาดทำอย่างนี้แล้วหาเงินได้แล้วก็พยายามหาเงิน
หายกัน
สำคัญงานแรกนั่นมาแล้วใช่ไหม
เอา
เฮ้ย
บอกว่าผม
แล้วคุณพยายามถามนะว่า เฮ้ยรอบๆเพื่อนเขาอ่ะมีใครจะจ้างอีกไหม
คนละห้าแสนบาทเนี่ยน่ะ
รับทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะกระจายมาเองกระจายมาเอง
แต่หน้ามันน้อย น้อย
ช่วงนี้แมนยูเสียบ่อยนะ
สักสักกว่า
อ่านะครับเสร็จแล้วนะครับ
ขอนะ
ทุกคน
ที่มออ่ะ
เพราะอะไรแต่เมื่อเช้าอ่ะ
อ่าทุกคนนะครับคลิกขวานะครับ add
จบเสร็จแล้วเรื่องแรก
add add อะไรดี
น่าไม่ถาม
add JFrame ใช่ไหมครับ
เฟรมฟอร์ม
add JFrame form นะครับ
โคตรเท่เลย
ตั้งชื่อไว้นะครับว่า frm student
ตั้ง
เจเฟรมฟอร์ม
ครับผมสร้าง JFrame form ตั้งชื่อว่า frm student
สุภโชค
เออ
อ่ะ
ตัว
สุปโช
ใช้แอป
ไอ้ยังเนี่ย
ได้เอ็งกี้เบิร์ด
ก็สร้างของเขาเลย
เออมัน เพิ่มแถมอ่ะโอ้ ซูเปอร์โชว์
ดูโชคแองการีเบิร์ดเหรอ
แล้ว
เราโชคเรื่อยๆนั่นแหละ
เออดีละ
โบเลือกทิ้งเหรอ
เออดีละทวงแล้วให้ลง
ทิ้งแม่ง
เนี่ยได้ได้เฮ้ยเจ้าเจ้า เจ้าไอ้ไอ้เมื่อกี้ได้ทีมันเอาใหญ่เลยเนี่ยผมใส่ที่ใส่ตู้เลยแล้วเนี่ย มันล้มแล้วก็มาใส่ปักปักปักต่อเลยนะ
เนี่ยเพื่อนแพ้
เออเพื่อนแพ้เลยนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว finish เลย เสร็จแล้วแล้วก็ทำให้มัน run เป็นหน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วทำให้มันเป็นหน้าแรกเฮียทันไหมเนี่ย ทำให้มันเป็นหน้าแรกนะครับคลิกขวา
ค่าเหนียว
มันทันไหมเนี่ย คลิกขวานะครับ property
สายตามันไม่ดีจ้ะ
สายตาไม่ดีมันใส่แว่นแล้วนั่นอ่ะ
โชว์ไปนั่งหน้า
ไปที่ run นะครับ เลือกเนาะไปที่ browse เลือกว่าเป็น เอฟ อาร์ เอ็ม Student ผ่านไหม แล้วก็ select นะครับ โอเค เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามาดูเรามาเขียน connect ก่อนนะครับ ว่าเรา connect ผ่านไม่ผ่านนะครับ แป๊บนึง ผมขี้เกียจพิมพ์อีกแล้ว
เนี่ย
แต่ก่อนที่จะ connect นะครับ
คนไหนวะ คนไหน
ก่อนเขาเวลาคุณจะเขียนติดต่อ database นะครับ ก่อนที่คุณจะ connect นะครับ คุณที่มาที่ library อ่า library ก่อนนะครับ library นะครับ แล้วคลิกขวาเลยนะครับ add library นะครับ แล้วไปเลือกตัวที่ติดต่อ database ที่เป็น MySQL นะครับ มันชื่อว่า MySQL เจ ดี บี Driver ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวจัดการ database ให้เรา นะครับ
อัดวิดีโอเหรอ
อัดแล้ว
เอาอัดแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าใครว่าอะไรก็เข้าวิดีโอหมดอ่ะ มาเสร็จแล้วปุ๊บโอเคเลย เอา library ไม่เจอ คลิกลงมายัง คลิกลงมายัง นี่โปรเจกต์คุณใช่ไหม เฮ้ยทำไมมีเยอะจัง เออมาเจอมาข้างล่างดูดิ
ต้องไป add ลงแล้ว
ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ NetBeans เหมือนกันไหมเนี่ย
ก็เจ็ดจุดศูนย์
ผมว่ามาจากคุณนะ คลิกขวา add อะไรมาแอปพลิเคชันนะ
อ่า
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
add เพียงฟอร์ม อ๋อ ไฟล์ อันนั้นผมไม่ใช่ไฟล์นะผมเป็นโปรเจกต์เห็นไหมตรงนี้คุณเป็นไฟล์เห็นไหมแต่ตรงเนี้ยผมเป็นโปรเจกต์ โอ้ผมได้เรื่องเลยว่ะเอาเลย หาไหมไม่ใช่ต้องหาจากตรงนี้ Windows Project
ได้มา
เห็นไหม add อยู่ตรงนี้
สามวัน
add อยู่ในนี้ได้
โคตรแปลก
พี่ดีมพี่ดิ
เดี๋ยว
ไม่
ไม่ไม่ไม่
แพงมากเลย
เอาพี่ดีมพี่ดีมนมพี่ดีมนมใหญ่หรอ
ฝั่ง
พี่ดีมพี่ดีมนมใหญ่
เต่า
เฮียพวกอื่นทั้งหลาย
เฮ้ยเฮีย
เออ เออ
ช่วงนี้มีเมีย
ต้มมันหอยไปทิ้งวะเนี่ยอ๋อเนี่ยปีนี่ป่ะ อ๋อปีคนเนี่ย
คนละโลกประมาณนี้
อ๋อเนี่ยพี่เฮียท่องเที่ยวอะไร
ต้องมีน้ำมีนวล
ไหนดูดูหมอ
ไม่ใช่น้ำไม่ใช่นวลแล้วกัน
ที่น้ำที่นัวได้เที่ยวทำได้บีบได้ตบก้นไปนะ
โอ้ย
เด็ดโด
ส่วนล่างสาย
โอ้ ไอ้ซาแต่ได้แหกชอบ
หุ่นบางๆ
น้อย
นี่ว่ามันหนาไปไหน
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าวัน จะรู้ว่าคัดแต่ละคัดเป็นยังไง
ช่วงนี้
โอ้โหคุณไปจัดการดึงอะไรได้ได้อย่างเงี้ย โอเคนะครับทุกคน add library ให้ได้นะครับ add library ให้ได้นะครับ ผม add แล้วนะ โอเคนะครับ add add เรียบร้อยนะครับ add เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะ connect นะครับ ทุกคนมา view source code นะครับ view source code เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเขียน connect ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเราจะเขียน connect กันนะครับ เห็นไหม fi student ตัดถัดลงมานะครับ ทันไหม ขั้นแรกนะครับ เราต้องประกาศการประกาศตัวแปรก่อนนะครับ นี่นะครับ ประกาศ string ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตัวแรก ดี บี ตัวแรกใช้ในการเก็บ Database ติดต่อ Database เรา ตัวที่สองใช้ติดใช้เป็น user ใช้เป็น password และตัวนี้คือเซิร์ฟเวอร์เราอ่าโทษทีครับ ตัวนี้คือ driver host นี่คือเซิร์ฟเวอร์เรา ถ้าคุณติดต่อ Database ที่มันอยู่เครื่องอื่นนะครับ ตรง localhost เนี่ย ให้คุณใส่ ไอ พี เครื่องนั้นไปเลย พอเข้าใจผมไหม เช่นมันมีเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปด แล้วมี Database ตัวนั้นที่คุณติดต่อ ตัวเนี้ยจะไม่ใช่ localhost นะ localhost มันคือเครื่องคุณใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยต้องเป็นต้องเป็นชื่อชื่อ ไอ พี แล้ว เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดอะไรว่ากันไปนะครับ คุณก็จะได้โปรแกรมที่เป็น Client Server แล้ว นะครับ ส่วนตัวนี้คือ driver นะครับ คือประกาศ driver ที่เป็นในส่วนของ MySQL แต่ถ้าเป็น เอส คิว แอล Server จะต้องเป็นอีกตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่คนละตัวกันนะครับ เอาตัวทีเป็นคนละตัวกันนะ ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ ก่อนที่จะไป Android กับ BlackBerry
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเขาอบรมแพงนะ Android ตั้ง สามพัน กว่า สามพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ที่เชียงใหม่เราแม่โจ้อบรม ซึ่งพี่ผมดูเนื้อหาแล้ว เองไปเรียนเองก็จบเหมือนกันยากอย่างก็ได้
แต่ไม่มี
นะครับ ใช่ถึงคุณจะมีพื้นดีแต่แต่ถ้าคุณไม่คิดที่จะทำนะครับ มันก็จบเหมือนกัน
ฮะ
ทำอะไรที่มัน advance
อ๋อ
นะครับ ตอนเนี้ยโปรเจกต์ผมต่อไปนะครับ ก็คือดูทีผมพยายามจะดูที่ทำ Android ให้ดูทีวีออนไลน์ให้ได้
จะไปหา
ผมพยายามมากแต่ผมจะทำซึ่ง
เลี้ยงหา
ช่อง
ซึ่งคืนนี้ก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวนะ
หาเลี้ยง หาเกเลี้ยงอยู่หาเนี่ยเห็น
สกอร์ underscore
มีมีลิงก์ช่องบอลให้ผมไหมที่เป็นทีวีออนไลน์นะ
เฮ้ยไปดูไปดูยูทูบได้ที่มันว่ายน้ำหรืออย่างนะ
underscore underscore
อันนี้ไม่ได้
พักชิบหาย วันนี้หมดอายุยังตื่นเลยวะ
มีมีกันมีกันมี
โอ้ยไอ้ดาวนี้
คือวันนี้หมดอายุจะหาย
บี อ่า
เฮ้ย
งั้นก็ยังไงก็ขึ้นอยู่ที่ Android คุณ สามจี ไหมล่ะ ถ้าจะดูอ่ะ
ที่ไหนอ๋อ
เอาเหรอตายแล้ว
ให้เดี๋ยวมีดูเฮ้ย
ตายตาย
ตายอ่ะ
เหรอ
อาจารย์มองไม่เห็นอาจารย์ก็สีดำอ่ะ
ให้ให้ได้เลี้ยงนะเลี้ยงซัดสักกี่แก่
เอาเอาส่งมาส่งมาเอาเหรอ ผมก็จะมีช่องการ์ตูนช่องเอ็มไทย
เฮ้ยมันหนานี่ก็บะ
ทีนี้อ่ะทีนี้หลอดต่อเลยกัน
ช่องอะไรนะครับ วิทยุออนไลน์ดาวน์โหลดไป install ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาฟังได้นะ
ที่สี่ที่หนึ่ง
ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้เหตุผลเพราะว่าเครื่องคุณมี X มีมีมีสตูดิโอสองพันแปดอยู่ไหม
อย่าช่วงนี้ฮะเท่อะ
มีไหม มีไหม นี่นี่ไงคุณลงไปแล้วนี่ไง
นี่ เป๊ะหายเมื่อ
คุณลงสองพันห้านี่หว่า
เต็ม
เฮ้ยไม่มีมันมี Course Indy หรือเปล่า
ไม่ยอมเรื่องกล้องมาเลย มันมันมีแหมหูแบบที่ไม่เหมือนกับว่าไม้แอปพอร์ตติดรู
มันลงไม่ได้อะไหนบอกว่ามันลงไม่ได้หา
นี่หันนี่นะ
คุณเพราะอะไรลองเข้าไปดูดิ
อันนี้เอามาทำมันอันนี้เลยลูก
ลองคลิกเข้าไปดูที่โค้ด
เออ
ลงไม่ได้ด้วย
มีโจไปถ่ายมาหรอ เนี่ยเนี่ยโคตรเหมือนเลยเหมือนมันติดอยู่ที่ประตู
ดู ยังไงวะสตาร์ทยัง
ไปถ่าย
สตาร์ทอย่าเพิ่งลงครับเอาตัวนี้ให้รอดก่อนอ่าเสร็จแล้วนะครับ
ช่วงนี้
ไปต่อเนาะไปต่อนะครับ เราจะ connect database นะ
เจ๋งเจ๋ง ไปถ่ายแบบนี้อ่ะ พรุ่งนี้ซื้อตั๋วนักแสดง รถแล้วคนเห็นหรอ เอามาทำต้องจอจอ เอาจอหัว
แป๊บหนึ่งนะ
เห็นหรือ จะได้รถ อาจารย์มึงมีไปหรอ โอ้มือกอบ เนี่ย ไปอ่ะ
เห็นไหมครับ
ได้
ผมเขียนต่อนะ
เออเราเป็นเป็น
ถ้ามัน connect ผ่าน
แม่งเทพสายถ่ายรูปไปเฟซ
นี่นะครับเหมือนครั้งก่อนเลย
เขี่ย เจ๊ อย่างนี้เลย
เขียนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันจะ error เอง
อันดี
คุณเห็นไหม คุณเขียนอย่างนี้เลยครับ ปิด try catch นะครับ ไอ้ตัวนี้คือในส่วนของ ยู อาร์ แอล ของ connect นะครับ แป๊บนึงจัดโค้ดดีๆหน่อยแป๊บนึง ดูให้ให้มันดูไฮโซหน่อย อ่า ปั๊บนี่นะครับ ถ้า connect ผ่านนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้า connect ไม่ผ่านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตัวนี้คุณสังเกตไหมมันจะ error error ก็ช่างมัน คุณเห็นอันเหลืองๆไหม ให้คุณเอาเมาส์นะครับ มา add ตัว add มันนะครับ ผม add ตัวนี้นะอ่าตัวนี้ไหมเรายังไม่ได้ add com com อะไรอ่า library ให้มันนะครับ add ตัวแล้วหายแล้วเห็นไหม ตัวนี้ต่อนะครับ add ตัวนี้ต่อ หายแล้วครับ add ต่อนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ โค้ดตามนี้ ถ้าสังเกตนะครับ ผมประกาศ connect ตัวนี้ไว้บนสุดให้เป็น null ก่อน เพราะว่าผมจะเอา connect ตัวเนี้ยไปทำอะไรต่อ
ได้ของหมอ ชาติแรกของดีด้วย
เช่นคุณ connect เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณจะไปเพิ่มลดแก้ไขโชว์ต่อ
ชาติแรกของหาว
ผมเลยประกาศ
ชาติเล่น มึงก็เล่นเกม
ประกาศอยู่นอก try ก่อนให้เป็น null ซึ่งจริงๆแล้ว ผมประกาศไว้เฉพาะในนี้ครับ ก็จะใช้ได้เฉพาะใน student ถูกไหม แต่ถ้าผมเอาตัวเนี้ยไปประกาศไว้บนสุดเลย มันก็จะใช้ได้ข้างหน้าผม เข้าใจไหม ถ้าผมเอาตัวเนี้ยไปประกาศไว้ข้างนอก เป็น class method ก็จะใช้ได้ทั้งหมดทั้งระบบ ซึ่งผมจะสอนคุณอีกนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรครับประกาศ connect ให้เป็นค่า null ก่อนคือไม่มีค่าอะไรก่อน เสร็จแล้วปุ๊บมีการเรียกใช้ d อ่า library ตัวนี้ มีการเรียกใช้ library ตัวนี้ที่เราตั้งไว้ครับ เรียกใช้เสร็จแล้วปุ๊บไอ้ตัวนี้เราทำการติดต่อ localhost ก่อนโดยใช้ เจ ดี บี ซี นะครับ ก็คือ library แหละที่เราจะใช้ในการติดต่อ เสร็จแล้วปุ๊บเอาตัว connect ที่เราได้เนี่ยครับมาทำการติดต่อซะ โดยเราต้องให้ทั้ง ยู อาร์ แอล มันก็คือตัวนี้ครับ เจ ดี บี ซี library เนี่ยให้ทั้งมันให้แล้วก็พร้อมกับ user และ password ที่จะติดต่อ database ถ้ามันติดต่อผ่านไม่มี error นะครับ เพราะเราเขียน try catch ไว้แล้ว ถ้าติดต่อผ่านไม่มี error มันก็จะบอกว่าคุณติดต่อผ่านแล้วนะ โอเค แต่ถ้าติดต่อไม่ผ่านมันจะว่า error เพราะอะไรอย่างอาจจะ error เพราะว่า ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไม่มีอยู่จริง เซิร์ฟเวอร์คุณไม่มีอยู่จริง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของ user เนี่ยคุณผิดนะครับ หรือเป็นเพราะว่ามันติดต่อไม่ได้มีอะไรผิดพลาด มันก็จะฟ้องเรานะครับ แต่ถ้าคุณใช้ตัวนี้เป็น เอส คิว แอล Server คุณต้องไปดาวน์โหลดนะครับ ในนี้ไม่มีต้องไปดาวน์โหลด Library เข้าไปเลยมี Library ของ เอส คิว แอล Server เอามา add Library ฝั่งนี้ add เสร็จแล้วปุ๊บเขียนโค้ดตรงนี้ซัก com dot mysql ตัวนี้ใช้ใช้ไม่ได้แล้ว มันต้องเป็น dot อ่า mysqls ถ้าผมไม่ผิดนะ ตัวเนี้ยนะครับ หรือเป็นในส่วนของ เอส คิว แอล Server ตัวเนี้ยครับ เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ คุณก็ติดต่อ เอส คิว แอล Server ได้แล้ว เวลา เอากูจะเสร็จไหมเนี่ย ผ่านไปคาบหนึ่งแล้วโม้ไปเยอะ ผ่านไปคาบหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอ้ยสามคาบเว้ย เอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จด้วย พร้อมยังไปได้ยัง
ยัง
ใครเสร็จแล้ว run ดูนะครับ error ตรงไหนอะไรยังไง
Rune Factory มีกี่ภาควะ
ฮะ
สี่ก็
อะไรนะ
อ๋ออันนี้มันอู้กับผม
เหรอมันเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
เออ คิดคิดก่อน
Rune Factory
Rune Factory อ่ะ มันมีหลายภาค ถ้านับก็ในคอมก็มีอยู่
ในของเหรอ
ห้าหกภาคมั้ง
อ้าว
โอ้ดีว่ะครับห่อข้าวไปกินด้วย
ว่า แอบสโหลดมาเล่นมันสโหลด
โอ้ร่วง
ได้ตังค์
มา
แน่
ถ้าถ้าเล่นเล่นโอเชียนภาคใหม่
ได้ตังค์มาโรงเรียนวันละพัน ห่อข้าวมากินอีก
ภาคใหม่ม่วนกว่า
โรงเรียนวันละพันนี่หว่าอาจารย์
เอามันตอนเนี้ยมาปล่อยเลย
เบอร์ไป
อืม
อันนี้ของแท้ของปลอมของปลอมนี่
ใช่เออภาคภาค
ของ
หว่า
โอเชียน
จริงสิคะ
เล่นโอเชียนจะม่วนกว่า
ของปลอมดูจากสภาพแล้วโอ้
น่าจะโหลดมาเล่นนั่นแหละ
ของปลอมของปลอม
มันเป็นกรอบอาจารย์
ขายต่อ
ไม่ค่ะ
ห้าร้อยให้พันหนึ่งเลยเอามา
โอ้ยหนูซื้อมาเท่าไหร่ขายพันวะโอ้ตายละ
ให้ผมจะเอามาลองแอปไง
อาโมมอยู่จอได้
มีใคร
ต่อผิดคนแล้ว
จริง
เหรอ
โอ้ย
มีใครจะมีใครจะขายพวกอันนี้ให้ผมไหมว่าผมจะเอามาลองแอป มันลองไม่ได้นะครับมันต้องเสียสามพันอยู่ดีอะ
Get message
ถ้าคุณจะเขียนแอคโค้ดนะยังไงก็ต้องเสียสามพัน ดูทีวีออนไลน์ได้ไหมอะ
ไม่ได้มันมีแอป
แล้วทำไมผมเปลี่ยนที่ตั้งใหม่อาจารย์
ฮะ เอาของผมไหมผมทำโปรแกรมดูทีวีออนไลน์ได้เลยดูได้หลายช่องมาก
ให้อย่างขึ้นวะ
เสนอขายอ่ะ
อาจารย์ต้องเข้าไวเลส
เปิด เปิดปั๊บดูปุ๊บ ต้องเข้าไปเลยไง โอเคนะครับเรียบร้อยยัง ใครเสร็จแล้วลอง run ดูนะครับอ่ะลอง run ดูนะ
อ้าวไม่อย่าง
อย่าง connection มันเป็น
Error ไหมเนี่ยทำไม
Error
error อะไรโอเคเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
Error ผม error อะ error ทุกบรรทัดเลย
error ทุกบรรทัดผิดอย่างผิดก่อ
อะไร อาจารย์เป็น access deny อ่ะ
Access deny root เลิศผิดไหมเขียนอะไรผิดไหม
นั่นสิหนูเขียนอะไรผิด
โอ้ย
ไปคุณ
ได้
ไปดูดีๆดูดีๆ
Error บรรทัด Error บรรทัด connection
error บรรทัด connection
ก็ใส่ก็ไป
ไม่
จุด add add มันสิ
บอกมัน ดิบอกมันดิบอกมันดิ
add add มัน add มัน add มันยัง
ไป add มันยัง
ไปรูปมา
add มันยัง
Add library อ่ะ
เออไม่ไป
Add แล้ว
add ไอ้เหลืองๆอ่ะ
ฮะ add เหลือ
รู้จักไหมอันเหลืองๆอ่ะ
โอ้พระเจ้าเหลือตรงไหน
Error เต็มเลยอ่ะ
โอ้ยี่สิบนาทีแล้วเอาคลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราก็ connect ผ่านไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ
โอ้เหลือหนึ่งครับ
เป็นสาวที่เจอแต่
แดงแดงแดงอ่ะ